เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนดูอยู่หรือเปล่าเอ่ย สวัสดีคนดูทั้ง4คนด้วยนะครับยินดีต้อนรับครับผม3คนแล้วฮะ นี่โยสวัสดีครับ โอ้ เอ๊ะต่อ ไม่มีคนทักทายอะไรกันได้ล่ะ โอเค โอ้ เดี๋ยวนะสักครู่ ผมขออะไรนิดนึง โอเค งั้นเอาเป็นว่าผมรอทุกคนเข้ามาก่อนแล้วกันนะฮะรออีกสักแป๊บนึงขอเวลาอีกสักแป๊บนึง ในการเตรียมตัว ช่องแชทเล็กไปไหมอ่ะทุกคน แป๊บนึงนะ เอ๊ะโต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  บอกเลยว่า welcome ทุกคนนะ welcome ทุกคน อันนี้คือตามสัญญาแล้วนะทุกคนก็คือไลฟ์Devil May Cry จากไลฟ์ที่แล้วที่มีคนขอกันมาเยอะมาก นะฮะ สักครู่นะ เอ๊ะโจโจ คนเริ่มมากันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวผมไปรีใน Twitter กัน เผื่อมีคนกำลังดู แป๊บนึงนะ ผมลืมไป รีทวิตเดี๋ยว โอเค โอ้มีคนมาเม้นแล้วขออ่านสักครู่นะฮะจะกู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อรุณสวัสดิ์ครับมาใหม่ยินดีต้อนรับครับผมคุณ Ready Hoodie Channel ครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับครับ สวัสดีที่ยินดีมากเลยที่เข้ามาดูผมรู้สึกภูมิใจ ผมรู้สึกซาบซึ้งมากเลยที่มีคนมาดู โอเค คนเริ่มมากันแล้วหรือยังเอ่ย สักครู่นะครับ เราจะมาพูดคุยกับทุกคนก่อนที่จะเริ่มเกมกันนะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่ม วันนี้ผมจะมาไลฟ์Devil May Cry ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณบ่ายสองนะผมโดยประมาณนะโดยประมาณถึงบ่ายสอง เกมจีดันเต้สินะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เกมดันเต้ ไม่ใช่เกมจีบดันเต้สักหน่อยคุณ เอาผมเดี๋ยวเยอะเกินไปล่ะ โอเค โอเค ก็จะไลฟ์ทั้งหมด ราวๆ2ชั่วโมงนะครับผม จนถึง mission ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ เอาแบบว่า2ชั่วโมงก็คือจบแน่ๆ ไม่ได้จบเกมนะ แต่ว่าจบไลฟ์นะฮะ ถ้าเกิดไม่จบก็เดี๋ยวไปไลฟ์วันอื่นต่อนะครับ ตามนี้ ตามนี้ ไม่ใช่เกนชินสักหน่อย ปฏิโท แล้วก็เดี๋ยวบอกเรื่องเวลาไลฟ์ด้วยเลยแล้วกันนะ แล้วก็ช่วงนี้ผมจะมากลับมาไลฟ์ตามปกติแล้วนะครับทุกคน จะเป็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะ แต่เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ อย่าว่ากันนะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ จะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองนะครับ ผมจะไม่ไลฟ์ตอนเย็นเพราะว่าช่วงเย็นๆผมจะไม่ค่อยว่างนะฮะ หรือถ้าเกิด ถ้าว่างจริงๆเดี๋ยวจะหาเวลามาไลฟ์ตอนเย็นให้นะครับผม แค่หน้าแรกดันเต้ก็เต็มเลยคุณ ใช่แล้วแหละ ดันเต้ตรึม เดี๋ยวผมรอคนเข้ามาให้มากกว่านี้ก่อนละกันนะครับ standby รอไว้ สักครู่นะ เราจะมารอ ระหว่างรอนี้เราทำอะไรดี พูดคุยกับทุกคน ที่อยู่กันตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ตามนั้น เดี๋ยวนะ เราเป็นอะไรครับว่าเดี๋ยวเราอะ <laughs> Oh my god อ่ะ เดี๋ยวผมกดอันนี้ก่อน เริ่มตัวของภาคแรกกัน โอเค
Devil May Cry
ขอเซตเสียงอะไรนิดนึงนะ
HD Collection.
วอลลุ่ม โอเค
Devil May Cry.
จอใหญ่ไปไหมทุกคน เดี๋ยวนะ ผมดูกัน จอใหญ่ไปแฮะ ผมขอปรับนิดนึง นี่ มิติใหม่แห่งการ live stream ปรับจออย่างนี้แหละ ระหว่างไลฟ์เนี่ย ปรับไปเลย <laughs> โอเค ใหญ่หน่อยนิดนึง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ชึบ โอเค เราจะมาเล่นวันนี้เราจะมาเล่นภาคแรกกันก่อนนะทุกคน
D collection.
เราจะเล่นเรียงภาคไปเลย1 2 3 4 5แต่5นี้น่าจะอีกนานดูจากสภาพเพราะว่าสภาพคอมตอนนี้ผมก็ไม่ไหวจริงๆไหวแค่ภาค4ทุกคน ภาค5ยังไม่รอดเลย โอเคกดเริ่มภาคแรกกันจึงเขาให้ โอเค ถ้าเสียงเกมดังไปหรือเสียงผมดังไปก็บอกได้นะครับ อุ้ยหมุนติ้วโอเค
Let's rock, baby.
Let's rock baby เอ้ย ไม่ดังนะครับโอเค ไม่ดังแต่น่าจะเบาแทนใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม Subtitle on controller setup type A monitor turning เป็นจอ1อยู่แล้ว default setting ไม่ต้อง โอเค เราจะ อยู่ในหน้านี้กันสักพักหนึ่งเพราะถ้าเรากดเริ่มเลยใช่ครับ มันจะ <laughs> เผื่อมีคนมาดูแล้วเขาตามไม่ทันนะฮะ เออใช่ใช่แล้วก็ สำหรับใครที่อยาก ฟังเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยจากช่องผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์แล้วก็เอาไปลงให้นะครับผมเป็นแยกๆเอาแยก mission เอานะครับ เผื่อคนที่อยากจะตามเนื้อเรื่องจริงๆเพราะว่าในไลฟ์เนี่ยผมแปลให้ไม่ทันจริงๆนะจะตัดไฮไลท์แล้วก็เดี๋ยวไปพากย์ให้นะครับ โอเคไหม ทุกคนโอเคปะ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยน ถ้าทุกคนโอเคผมก็ตามที่บอกเมื่อกี้ทำตามที่บอกเมื่อกี้ แต่ตัวโมผมไม่ขยับฮะเดี๋ยวนะ โอเค ลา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  14 นาที14 นาที ลาลาลา1 ปีต่อมา <laughs> เริ่ม1 ปีแล้วเหรอไวจัง ไวจังเลย1 ปีแล้วเหรอ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมมานะผมว่าผมคอแห้งยังไงไม่รู้อะ เขาไปเอาน้ำมากัน โอเค กลับมาแล้วครับ โอ้ยเสียง เปลี่ยนเลย โอเคกลับมาแล้วฮะ โอเค ระหว่างรอคนดูมาเพิ่มนี่ผมก็ว่าจะมาชวนทุกคนคุยเรื่องวันนี้ให้ทุกคนฟังดีกว่า โอเค ทุกคนครับ ทุกคนเคยแบบ ตื่นขึ้นมาเนี่ย แล้วแบบ ยังไงอะตื่นขึ้นมาแล้วแบบข้าวปลาไม่ยอมกินไหมอะแล้วก็พอมันใกล้เวลาไลฟ์อะถึงค่อยเอาข้าวมากินอะ สำหรับคนที่เป็นไอ้พวกสตรีมเมอร์อะ จะมีคนเป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่า <laughs> จะมี อ่ะเอาเป็นว่าวันเนี้ยผมอะ ตื่นขึ้นมา ใช่ไหมผมตื่นตั้งแต่7 โมงแล้วแบบ อะไรอะข้าวปลาไม่กินตื่นมาก็คือนั่งเล่นเกมนั่งเล่น Apex ไปสัก 2-3 เกมอะ แล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวอีกทีว่าเอ้า วันนี้เรามีไลฟ์นี่หว่าผมก็เลยแบบเปิดOBS ขึ้นมาเสียงเพลง ไม่ ไม่ร่างกายของฉันไม่ please don't โอเคเรามาต่อดีกว่า ก็หลังจากที่ผมตื่นมาใช่ไหมผมถึงไหนแล้วแล้วนั่งเล่น Apex ช่วงก่อนหน้านี้ผมไปนั่ง test live มา ช่วง 11 โมงเนี่ยผมไป test live มาแล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่า OBS ผมอะ <laughs> not responding แล้วผมก็ไปดูที่ไอ้ Task Manager ซึ่งมันขึ้นว่า CPU ผม ใช้งาน 100% ใช่ครับ CPU ใช้งาน 100% แล้วก็นอกจาก CPU ใช้งาน 100% นั้น Hard Disk ก็ 100% เหมือนกัน คอมผมนี่มันสุดยอดจริงๆเลย สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะ ก็ปกติอะคุณ ปกติคือแบบ ของผมมันไม่หนักขนาดเนี้ย แล้วก็กับเกม DMC ที่แบบ ผมก็ไม่คิดว่า DMC มันจะกินสเปคเยอะขนาดนั้นไหมอะ มันดูดไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ จริงเหรอ โอเค โอ้ คนเริ่มเข้ามาแล้ว มาใหม่ เดี๋ยวคุณ 5,000 ปี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณ 5,000 ปีได้ข่าวว่าดูตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวสิเราอะ มาใหม่ได้ไงอะเราอะฮะ โอเค คนเริ่มมากันแล้วครับ มาใหม่ค่ะ มาลินจังมาใหม่ซะที่ไหนล่ะหึ มาจัง มาจังไม่น่ามาใหม่นะ โอ้ ผมคิดไปเองเหรอ จริงเหรอ เคยเจอ CPU 200ไหมล่ะ เฮ้ย 200 เลยเหรอ ผมว่าผมน่าจะเดี้ยงนะ ถ้า CPU ผม200อ่ะ จริงๆ ของผมน่าจะเดี้ยงแล้วนะ โอเค คนเริ่มเพิ่มขึ้นมานิดนึง ประชากรเริ่มได้ตามที่ต้องการ เอาเป็นว่า แล้วก็ลบไปอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไลฟ์เลยแล้วกัน กับ Devil May Cry แต่ขอเตือนก่อน ไอตอนที่ผมลอง test live เนี่ย รู้สึกว่า เกมเสียงจะมาก่อนภาพนิดนึง เฉพาะบางช่วงนะ ไม่รู้ว่าจะมาหมดหรือเปล่า โอเค แต่ก็ยังไม่เล่นจบนั่นแหละ เล่นแค่ mission เดียว แล้วก็รอต่อ โอเค เอาเป็นว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ มา เดี๋ยวสโก้ อุ้ย <laughs> ตกใจจอยตัวเอง
2 millenniums ago, there was a war between the human world and the other, the underworld. But somebody from the underworld woke up to justice and stood up against this legion. A